สวัสดีครับวันนี้นะครับมาต่อกันใน อีกที่ 5 นะครับ part ที่ 2 นะครับนี่ผมก็เป็นบอสเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเขียนสอน HTML เขียน html5 แล้วก็ css3 นะครับ ในการควบคุม layout ต่างๆ ในส่วนต่างๆนะครับ เราจะมาเขียนกันยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้จะเป็นแบบ coding ล้วนๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเขียน เรามีแผนที่เราสร้างไว้แล้ว ผมจะมาเขียนในส่วนของโลโก้นะครับ คือแถบด้านบนนะครับ เรามาดูวันนี้ผมจะเขียนยังไง ไปที่ Dreamweaver เลยนะครับ สำหรับคนที่ยังสร้างไฟล์เอกสารไม่เป็นนะไปที่ไฟล์ new นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ HTML นะครับ จากนั้นไปที่ doc type เป็น html5 นะครับ create ขึ้นมา ก็จะได้หน้าตารูปร่างแบบนี้นะ แบบที่ผมเปิดไว้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ผมก็จะมาดูว่าเนี่ยเราจะเริ่มเขียนอะไรกันก่อนนะครับ ผมจะเริ่มเขียนในส่วนของ bar logo นะครับ คือในส่วนด้านบนนะครับเห็นไหมครับ div menu top นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่มุมมองโค้ดนะครับ จากนั้นครับเราจะมาแทรกไฟล์ CSS เข้ามาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ทำการเขียนได้สะดวกนะครับ เราจะมาเขียนโค้ดแทรกไฟล์ว่า <coughs> pic link นะครับ rel style sheet นะครับ have จากนั้นมันจะถามหาไฟล์ css นะครับ เราก็สร้างขึ้นมาแล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ type นะครับ ประเภท text css นะครับ จากนั้นลองดูนะครับว่ามันขึ้นมายัง จะสังเกตว่าในส่วนของไฟล์ css เนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับ นี่จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ ไฟล์ css นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเขียนในส่วนของ div แรกก่อนเลยนะครับ จะเป็น div bar top ข้างบนนะครับ เป็นในส่วนของส่วนบนโลโก้นะครับ เราจะมาเขียนในส่วนของ body นะครับการเขียน div นะครับ จากนั้น id bar top นะครับในส่วนใน bar top เนี่ยเราจะมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะมีในส่วนของโลโก้ มีเมนูนะครับ เราก็จะสร้าง div ขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ คือ div ผมจะตั้งเป็น class center แล้วกันนะครับ id center center top center bar top นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดู เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมากำหนดว่า เอ้ย นี่คืออะไรนะครับ ผมจะ this นี่คือ top bar logo จะสังเกตว่ามันจะมี div เข้ามาแล้วนะเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเราไปในส่วนของ CSS ข้างด้านบนนะครับ นี่คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาอ้างอิงไอตัว ID กับ ID นะครับ ID แรกนะเป็น ID bar top นะครับ เราก็จะเขียน การ อ้างอิงว่าเป็น sharp นะครับ sharp คือ ID นะครับ bar top ปีกกาเปิดปิดนะครับ width ความกว้างเท่ากับ 1,000 พิกเซลนะครับ height เท่าไหร่ดี น่าจะประมาณสัก 40 พิกเซลนะครับ background น่าจะประมาณสีเทาๆหน่อยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับผมจะลอง run ดู จะสังเกตว่านี่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะ เอ้ยผมลืมไอ้ตรงนี้ต้องเป็น 100% นะครับ ความกว้าง 100% เท่านี้มันก็ จะเต็มหน้าจอแล้วนะครับ ต่อมาเอ้ยทำไมในส่วนของไอ้ขอบข้างบนเนี่ยมันไม่ยอมติด เราก็จะมาเขียนกันนะครับ แทรกเข้าไปใน sharp bar นะข้างบน ดอกจันนะครับ margin 0 padding 0 นะครับ ลองไปลองดูกันเลย จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับมันติดด้านบนแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเขียนตรงไหนต่อนะครับ เราจะมาเขียนในส่วนของ id center bar top นะครับ id sharp นะครับ center bar top นะครับ ผมจะให้มันอยู่ตรงกลางก็เท่ากับ ผมจะเอาสักความกว้างสักประมาณ1,000แล้วกันนะครับ 1,000 พิกเซลนะครับ height ประมาณ 40 พิกเซลเท่ากับด้านบนนะครับ margin 0 auto นะครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ margin 0 auto เนี่ย ลองไปดูกันเลย จะสังเกตว่าในส่วนของโลโก้เนี่ย มันอยู่ในหน้ากึ่งกลางของเว็บเบราว์เซอร์แล้วนะครับ ผมจะทำให้มันเป็นสีจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ นี่สีส้ม ครับ เราจะมาดู เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของโลโก้ที่เป็นสีแดงเนี่ย มันจะอยู่ในส่วนของกึ่งกลางของ หน้าเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะยืดหดแค่ไหนมันก็จะอยู่กึ่งกลางนะครับ นี่คือ เป็น selector ในการเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นตัวกำหนด นะครับ margin 0 auto เนี่ย ผมจะคอมเมนต์ไว้ว่า จัดหน้าเว็บ ให้อยู่ กึ่งกลางนะครับ margin 0 auto นะครับ ต่อมาเราจะมาทำอะไร จากนั้นผมต้องการโลโก้ ผมจะทำยังไงดีนะครับ เราก็จะลอง พิมพ์โลโก้เข้าไป จะเอาชื่อเป็นเวลาไพร Design ผมจะใช้เป็นตัวอักษร h3 แล้วกันนะครับ เป็นตัวอักษรตัวเป็นหัวข้อนะครับ จากนั้นนะเราก็จะได้มาแล้วนะครับ นี่ แล้วจากนั้นมันไม่สวยเลยอะผมต้องการแบบว่า ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ไปที่ในส่วนของ CSS นะครับ จากนั้นลบ hide ออกไป นี่ตรงนี้ลบ hide ในส่วนของ Center Bar Top นะครับ ก็จะเห็นว่า เอ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันเลื่อนขึ้นไป เราจะไปแก้ตรงไหนต่อ เราก็จะไปแก้ในส่วนของ bar top ข้างบนนะลบออกไปให้มันเท่ากันนะครับ จากนั้นลอง preview ดู จะสังเกตว่าเท่านี้มันก็สามารถเท่ากันแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการ อยากให้โลโก้ของเราเป็นรูปภาพแล้วแทรกเข้ามาเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ เราก่อนอื่นเราก็ต้องหาโลโก้ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวผมหาโลโก้แป๊บหนึ่งนะครับ โลโก้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะเอาอันนี้ไป ผมจะทำการลบไพ่ที่ใส่ออกไปนะครับ ลบไอ้นี้ออกไปเลยนะครับ จากนั้นพิมพ์ว่า img src จากนั้น หาไฟล์ที่เป็นโลโก้เข้ามานะครับปึ๊บ จากนั้นเราไปดู เท่านี้นะครับ เราก็จะได้โลโก้เข้ามาอยู่ในส่วนของ bar top ข้างบนเราแล้วเห็นไหมครับ นี่ จากนั้นผมไม่ชอบสีแดงเลย ผมจะแก้ตรงไหน เราก็จะไปแก้ในส่วนของ Center Bar Top นะครับ เอาลบ background ออกไป การที่ผมกำหนดสีเนี่ยให้เรารู้ว่าในส่วนตรงไหนมันคือตรงไหนนะครับ ผมจะทำอย่างนี้ตลอดนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แล้ว ต่อมาเราจะมาตกแต่งในส่วนของ bar top นี้ให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะเขียนว่า เห็นไหมครับ center bar top นะครับ ผมก็จะ ไปแก้ในส่วนของ bar top ข้างบนนะครับ border bottom เท่ากับ 2px solid นะครับ solid คือเส้นขีดยาวๆนะครับ เอาเป็นสีอะไรสีส้มกัน ไม่สวยเลย เอาสีเหลือง โอเค นะครับ จากนั้น เอ้ย มันไม่สวยอีกทำไง อยากไอ้ได้พื้นหลังตรงเนี้ย สีเทาเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นสีอื่น เราก็ไปเปลี่ยนในส่วนของ background นะครับ สีอะไรดีล่ะ สีเหลืองกัน โอ้ บางทีสีเหลืองมันก็แสบไปไม่เอา ผมเอาสีชมพูแล้วแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาทำอะไรต่อนะครับ เราก็จะมาทำในส่วนของเมนูด้านขวานะครับ ที่ต่อจากไอ้ตรง Price Design เนี่ยโลโก้เนี่ยในส่วนทางซ้ายจะเป็นโลโก้ในส่วนทางขวาจะเป็นเมนูนะครับ เราก็จะมาทำกันเลย เดี๋ยวผมจะเขียนโค้ด กำกับว่าให้ไอตัว จำไว้นะครับ ให้ตัวนี้มันติดชิดด้านซ้ายนะครับโลโก้เนี่ย ผมจะมาเขียนว่า center bar top img img คืออะไร img คือโค้ดแทรกรูปภาพเนี่ยคือตัวนี้นะครับ เราจะอ้างอิงตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็นว่า float left นะครับให้มันติดอยู่ซ้ายมือนะครับ เห็นว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ จะสังเกตว่าเวลาเรา preview เนี่ย เดี๋ยว preview นะครับ มันจะเห็นว่า เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันไม่มาเต็มเหมือนเดิมนะครับ เรามีวิธีแก้นะครับ โดยการไปที่โปรแกรม Dreamweaver นะครับ จากนั้นสร้าง div ขึ้นมา1 div นะครับ นี่ใต้ image นะครับ div ผมจะสร้างเป็น id แล้วกันนะครับ ไอ้ class clear นะครับ จากนั้นผมจะเป็นส่วนของ main layout css นะครับ ผมจะสร้าง class ขึ้นมา อ้างอิง class โดยการ dot นะครับ clear clear both จากนั้นไปดูนะครับ จะสังเกตว่าแค่นี้เราก็จะได้มาเต็ม เต็มแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาทำอะไร เราจะมาทำเมนูกันนะครับ ไปที่มุมมองโค้ดนะครับ จากนั้น แทรกไปที่ หลัง image นะครับ โดยพิมพ์ว่า tag ul นะครับ id navigator li a li แล้วก็ตัว a นะครับ li แล้วก็ a เป็น a เป็น link นะครับ จะคำว่า link หนึ่ง ผมจะก๊อปมาหมดเลยนะครับ เอาสักประมาณ5ก็พอนะครับ จากนั้นมา preview ดู จะสังเกตว่าแค่นี้เราก็จะได้เมนูขึ้นมาแล้วนะ ต่อไปทำอะไร ต่อไปผมก็จะไปในส่วนของ main layout นะครับ ผมจะสร้างขึ้นมา ตะกี้ผมตั้งชื่อ ID มันว่า navigation นะครับ nav นะครับวงเล็บเปิดการปิดการเปิดปิดนะครับ list style ผมจะทำให้จุดตรงข้างหน้าเนี่ยมันหายไปนะครับ เดี๋ยว สักครู่หนึ่งนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ เห็นไหมครับ จากนี้เราก็จะได้ มัน ไม่มีจุดตรงข้างหน้าแล้วนะครับ จากนั้นอะไร จากนั้นผมจะเขียน margin 0 padding 0 ให้มันไม่มีขอบอะไรเลยนะครับ จากนั้นนะครับ จะมาอ้างอิงต่อ nav u a i l i นะครับ a l i ก่อนละกัน float left จะสังเกตว่าตอนนี้มันก็เป็นแนวนอนแล้วนะครับ เมื่อเราเขียนคำสั่ง float left เนี่ย ทุกอย่างมันจะถูกดันไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของลิงก์ตัวที่2เนี่ย มันจะดันขึ้นไป ต่อจากลิงก์ที่1นะครับ ต่อมานะครับ nav lia นะครับ a คือลิงก์นะครับ เราจะเข้าไปถึงลิงก์ละ display block นะครับ จะสังเกตว่าในส่วนของลิงก์แต่ลิงก์เนี่ย มันจะมีบล็อกของมันนะครับนี่ ผมจะตั้งในส่วนของ padding นะครับ padding ผมจะเอาในส่วนของประมาณสัก 10 พิกเซลแล้วนะครับ เดี๋ยว 1 px 5 px 0 5 px 0 10 px นะครับ จะสังเกตว่า เอ้ย 5 px 10 px 5 px 10 px นี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกที อ่ะ 5px ในส่วนตรง padding ข้างหน้านี่คือข้างบนนะครับ คือ นี่ข้างบนนะครับ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน มันคือข้างบนนะครับ ไอ้ส่วนตรง 10 พิกเซลนี่เป็นด้านซ้าย บนซ้าย ล่างขวานะครับ บนซ้ายล่างขวานะครับ ไอ้ที่เป็น 5px นี่คือแกน y นะครับ ไอ้ส่วนของ 10px นี่คือแกน x นะครับ แกน x นี่คือแนวนอนนะครับ แกน y นี่คือแนวตั้งนะครับ ก็คือ 5px นะครับ ผมจะสักประมาณ 20 ล้าน แนวตั้ง นี่ก็ประมาณ 30 จะสังเกตว่า อุ้ย มันดูใหญ่เกินไปหรือเปล่า อ๋อ ไม่ครับ ปกตินะครับ จากนั้น ผมอยากทำให้มันลงมาอยู่ตรงกลางเนี่ย มันทำยังไงนะครับ เราก็จะไปเขียนโค้ดในส่วนของ ตัวนี้นะครับ เป็น margin top นะครับ 10 พิกเซล จะสังเกตว่า เอ้ย มันดันขึ้นมาแล้ว มันอยู่ตรงกลางแล้ว จากนั้นเราจะมา เอ้ย ในลิงก์เรามันเป็นอย่างนี้ เราจะไปสียังไงนะครับ เราก็ไปส่วนของโค้ดนะครับ แล้วก็ไปที่ li แล้ว a นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า color นะครับ จะได้สีอะไร ผมจะเอาเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ text decoration นะครับ เป็น no นะครับ ไม่มีเส้นข้างล่างนะครับ ลิงก์ อันนี้เราก็ได้แล้ว เดี๋ยว 20 พอ อันนี้เราก็จะได้จากนั้น เอ้ย ผมอยากให้มันติดทางด้านขวาเนี่ย เมนูเนี่ย มันไม่ค่อยสวยเลยนะครับ เราก็จะมาเขียนในส่วนของ nav float link นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ ลิงก์มาติดด้านขอบด้านขวาแล้วนะครับ จากนั้นทำไงต่อ อยากทำอะไรอีกนะครับ ทำอะไรดี เดี๋ยว จากนั้นผมจะมาทำเป็นเขาเรียกว่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ จะมาทำเป็นแบบ เมื่อเราอยู่หน้านี้เนี่ย เมนูเรามันจะบอกว่าเราอยู่หน้านี้ เช่น ยังไงดี สมมุติ Facebook ใช่ไหมครับ เมื่อเราอยู่หน้าเกี่ยวกับใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นคำว่าสีดำว่าอยู่หน้าเกี่ยวกับ ถ้าเราอยู่รูปภาพ มันก็จะขึ้นว่ารูปภาพนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ เรียกวิธีเรียกนะครับ แต่ผมทำได้นะครับ ต่อมาผมจะสร้าง 1 ID ขึ้นมา เช่น คลิก sharp คลิก กราฟเปิดปิดนะครับ ผมจะเอาเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับ จากนั้นผมจะเอาไปในส่วนของโค้ดนะครับ จากนั้นผมจะแทรกในส่วนของตัว A นะครับ ลิงก์แรกนะครับ เป็น ID คลิกนะครับ พิมพ์ดู เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็น background ก่อนละกัน จะสังเกตว่าเอ้ยเนี่ยเราอยู่หน้าหนึ่งแล้วนะครับ เห็นไหม เราทำการแทรกเข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำไมมันไม่สวยเลยทำไงดีอยากให้มันสวยกว่านี้นะครับเราก็ ไปในส่วนของ ตัว A นะครับจะมาจิ้นท็อปมา15นะครับ15 16นะครับ ให้มันติดขอบนะครับ ถ้ามัน จะเอาผมเอามาจิ้นท็อปออกนะครับแล้วผมจะเอาเป็น ข้างล่างสักประมาณ30 padding นะครับไอ้พูดผิด อันนี้20นะครับ ในส่วนของนี้ขวาไอ้ล่าง20นะครับบน30เฮ้ยเดี๋ยว padding 30อันนี้30นะครับ ดูสิ เราก็จะได้แล้วแต่ผมว่าเอ้ยมันไม่ตรงกับสีไอ้นี่เลยเนี่ยไอ้สีตรงเนี้ย สีเหลืองเนี่ยครับขอบไอ้เนี้ยผมต้องการให้มันเป็นสีเหลืองนะครับเราก็ไปดูในส่วนของ นี่ bar top นะครับผมจะไปก๊อป background มันมา จากนั้น นี่เอามาวางในส่วนของคลิกนะครับ ลอง run ดู เอ้ยผิดนะครับมันต้องเป็นสีชมพูสิ เดี๋ยว นี่นี้นะครับ ท่านี้เราก็จะได้เอ้ยนี่คือหน้านี้แล้วนะครับ ต่อมาทำอะไรต่อนะครับ ต่อมา ในไอคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกว่าเอ้ยถ้าผมต้องการ มีทริคนิดนึงนะครับ ผมอยากให้ มันเป็นแบบ Facebook เนี่ยทำยังไงนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเวลาเลื่อนลงมาเนี่ยในส่วนของบาร์ข้างบนเนี่ยมันจะ อยู่กับที่นะครับ เราจะไปตั้งเป็น position นะครับเป็น feed นะครับ แค่ตรงนี้นะครับ <coughs> นี่ในส่วนของ bar top นะ position นะครับ feed จากนั้นเราจะมาลองพิมพ์ดูว่ามันได้ไหม มันไม่ค่อยนั่นเลยเดี๋ยว จะสร้าง div มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นคอนเทนเนอร์ ประมาณ 1,000 พิกเซล 1,500 พิกเซล ผมแทรกผิดนะครับ เราจะมาอยู่หลัง div ของ เราจะไม่ไปอยู่ใน div ของ top bar นะ เราจะหมุนอยู่ div ข้างนอกนะครับ จะไม่เอาไปรวมกันนะครับ จะสังเกตว่าเวลาเราเลื่อนเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวหนังสือมันจะขึ้นไปเหมือน Facebook นะครับ แต่ว่าในส่วนของเมนูเนี่ย มันจะยังติดอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นฟีดนะครับ มันตั้งให้แบบว่าติดอยู่กับเบราว์เซอร์เลยนะครับ ไม่ให้เลื่อนไปไหน นะครับ เห็นไหมครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเขียน แบบ การเขียน เดี๋ยวดูรูปแบบ เมื่อเราเขียนโลโก้เสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะมาเขียน div about แล้วก็ในส่วนของ div login div slide div menu ในส่วนต่างๆในการจัด layout นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมติดตามข่าวสารหน้าเพจด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนคลิปของผมเนี่ยจะเป็นให้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ผมจะพยายามทำมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมไม่ติดเรียนนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ